สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้มาเรียนรู้เทคนิคการใช้ตัว Power Query ใน Excel เพื่อดึงข้อมูลตารางจากไฟล์ PDF โดยที่ตารางอันนี้นะครับ มันมีประเภทอยู่ในหลาย ๆ หน้าเนี่ยซึ่งจริงแล้วมันคือตารางเดียวกันเนี่ยว่าถ้าเราจะดึงเข้ามาให้ถูกมองเป็นตารางเดียวนะครับ เราจะทำยังไง โดยที่ข้อมูลอันนี้นะครับเป็นข้อมูลด้านโภชนาการของไอศครีม Baskin Robbins นะครับ ซึ่งผมเอาจากเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ Baskin Robbins ของแคนาดาเนี่ย แล้วผมก็คลิกเนี่ย Nutritional Information ตัวนี้ แล้วก็ได้ตัวนี้มา เดี๋ยวผมจะอ่านข้อมูลอันนี้เข้าไปในตัว Excel นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะอ่านข้อมูลจากตัวเว็บโดยตรงเลยนะครับ คือถ้าเป็น PDF เนี่ยไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดลงมาที่เครื่อง local เราก็ได้นะ ถ้าเราเห็นตัว ยู อาร์ แอล แบบนี้เนี่ยผมคลิกตัวนี้ไว้ copy ตัว ยู อาร์ แอล นี้ไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ PDF เนี่ย แล้วผมก็มาเปิด Excel อย่างแรกนะครับ ความสามารถอันนี้มีอยู่ในตัว Excel ที่เป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ผมให้ดูเวอร์ชันก่อน อันนี้ผมใช้ตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า App แล้วก็เวอร์ชันคือ สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คือเดือนมกราปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง อ่า แล้วผมก็ back กลับมา แล้วก็มาที่ Data ตรงนี้เลย มาที่ Get Data แล้วเข้ามาในนี้เราจะเห็น from PDF ก็คลิกไป แล้วเราก็กด Control V แปะตัวนี้ Open นะครับ เมื่อกี้เป็นตัวลิงก์บนเว็บนะครับเนี่ยไม่ได้อยู่ใน local ผมเลยนะฮะ สังเกตว่าตรงนี้มีตารางอยู่ สาม อันนะครับ อันแรกเริ่มว่า Butter Tart มาจบที่ Jamocha Almond Fudge เนี่ย มาดูตรงนี้ของนี่เห็นไหมครับ Butter Tart มาจบที่ Jamocha Almond Fudge เห็นไหมครับส่วนหน้า สอง จะเริ่มต้นที่ Love Potion แล้วก็หน้า สาม เริ่มต้นที่ Rainbow Sherbet อ่ามาดูนะครับ ตรงนี้หน้าที่ หนึ่ง เห็นไหมครับอ่ามาดูหน้า สอง เห็นไหมครับ Love Potion แล้วก็หน้า สาม Rainbow Sherbet เนี่ย คราวนี้ถ้าเราต้องการอ่านแล้วก็มารวมข้อมูลเข้าด้วยกันนะครับ โดยที่ไฟล์ที่เขาให้เรามาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ บนหน้าแรกเนี่ยจะมีตัว header ถูกต้องนะครับ อย่างเช่น flavor calories เนี่ย แต่หน้า สอง เนี่ยไม่มีละ แล้วหน้า สาม ก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูเทคนิคการรวม ผมมาตรงนี้ผมบอกว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะต้องอ่าน สาม ตารางเข้ามาเลย ผมก็มาคลิกตรงนี้ select multiple item ก็คือเลือกหลาย ๆ อันนะครับ มันจะมี check box ให้เราก็บอกเลือก หนึ่ง สอง สาม เลือกมาเลย แล้วผมก็มา transform data ตรงนี้ ตรงนี้เราจะมีอยู่ สาม ตาราง สังเกตตารางแรกนะครับ มีหัวที่ถูกต้องนะฮะ ตารางที่สองเนี่ย เนื่องจากว่าในข้อมูลของ PDF นะครับ ใน PDF เนี่ย พอมันขึ้นหน้าใหม่เนี่ย ตารางที่ สอง ตรงนี้ไม่มีตัว header ใช่ไหมครับ รวมถึงอันที่ สาม ด้วย เพราะฉะนั้นตัว Power Query ก็เลยตั้งเป็นคอลัมน์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้ว Table สาม ก็เหมือนกัน งั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเรากลับมาที่ตารางที่ หนึ่ง ที่มีตัวนี้ ในตารางที่หนึ่งเนี่ย เราจะต้องหลอกเครื่องนิดนึง เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะเอาแถวที่เป็น header เนี่ยมาเป็นแถวแรกของข้อมูลก่อน มาดูเทคนิคนะครับ ผมมาที่ transform ตรงนี้ แล้วก็บอกว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือบอกว่าเอาตัว header เนี่ยให้มาเป็นตัวข้อมูลในแถวแรกแทน คลิกไป คราวนี้ผมจะได้คอลัมน์ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ ซึ่งคอลัมน์พวกนี้นะครับ จะมีเหมือนกับตรงเนี่ย table สอง กับ สาม ละ คือถ้ามีแบบนี้ คราวนี้ผมสามารถ append ตัว table สอง แล้วก็ สาม มาต่อท้าย table หนึ่ง ได้ เพราะว่าคราวนี้นะครับ table ทั้ง สาม อันเนี่ยมีชื่อคอลัมน์เหมือนกันก็คือคอลัมน์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตรงกัน อ่า คราวนี้ผมอยู่ที่ table หนึ่ง ตรงนี้ แล้วก็กลับมาที่ home ตรงนี้ แล้วก็ append ตัว query นะครับ แล้วก็ผมเรียกตัวนี้ append query as new แล้วกัน แบบนี้ อ่า แล้วในนี้นะครับ เรามี สาม ตาราง ผมบอกว่าเนี่ย มาคลิกตรงนี้ three or more tables นะครับ เนื่องจากเมื่อกี้เลือก table หนึ่ง อยู่แล้ว มันก็โชว์ table หนึ่ง ตรงนี้แล้ว แล้วผมมาคลิกด้านนี้ table สอง คลิก add table สาม คลิก add กดโอเค อ่า ดูนะครับ เราจะได้ตารางใหม่ชื่อว่า append หนึ่ง เนี่ย ซึ่งในนี้ก็จะมีตัวไอศครีมทุกรสของเรานะครับ แล้วในนี้เนื่องจากว่าแถวแรกตรงนี้ของเรานะครับ เป็นชื่อคอลัมน์ที่เราเคยไปแก้ใน table หนึ่ง ใช่ไหมครับ อ่า คราวนี้เราก็ค่อยบอกว่าพอเรารวมได้แล้ว เราก็ค่อยเอาแถวนี้ไปเป็นคอลัมน์ name แทนนะครับ อ่า ดูนะครับเทคนิค งั้นผมก็มา transform ตรงนี้ แล้วก็บอกว่า use first row ก็คือเนี่ย as header column คลิกไป คราวนี้เราก็จะได้เนี่ยชื่อคอลัมน์มาอยู่ตรงนี้ พร้อมกับตัวไอศครีมทุกรสที่มีอยู่ในข้อมูลนะครับ ลองเช็คดูได้ butter tart เนี่ยนะฮะ เป็นตัวแรกที่อยู่ในตารางที่ หนึ่ง ส่วนตารางที่ สาม นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ y Raclette Sherbet เนี่ย เราก็มาดูตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย เราได้ข้อมูลแบบนี้มา พอเราได้เสร็จปุ๊บ เราก็บอก home ตรงนี้ close and load to คลิกตรงนี้ และอันนี้ผมสร้างชีตใหม่ก็ได้นะครับ พอดีอันนี้นะครับ ช้อยตรงนี้เลือกไม่ได้เพราะว่าในตัว Power Query ของเราเมื่อกี้มันมีตั้ง สี่ ตารางนะครับ รวมตัว append หนึ่ง เข้าไปด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นในนี้ก็คือต้องให้เครื่องสร้างชีตใหม่ก็กดโอเคไป อ่าคราวนี้มาดูเห็นไหมครับ มันจะมี append แล้วก็มีชีตสาม สอง หนึ่งเนี่ยลองดูชีตแรกนะครับ ก็มี butter tart จนถึง chamoka เนี่ย เรามาดูใน append ของเราก็เนี่ยมี butter tart จนถึงเนี่ยแถวนี้ก็คือมาจากตัว table หนึ่ง แล้วถัดมาก็จะมีข้อมูลของ table สอง ก็ตรงที่ love potion นะครับ มาจนถึงตัวนี้นะดูนะครับ งั้นเราก็ได้ เพราะฉะนั้นแต่จริงแล้วเมื่อกี้สิ่งที่ผมลืมก็คือเนี่ยบางอันข้อมูลมัน เหมือนกับว่ามันอ่านมาแล้วมีปัญหาตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราเราไป clean ได้เอาบรรทัดว่างๆออกเนี่ย แต่ว่าโดยหลักการก็คือเทคนิคการอ่านพวกนี้อยู่ที่การแปลงตัวแถวแรกนะครับ แล้วก็พอแปลงได้เสร็จค่อยเอาไป append แบบนี้นะฮะ หรือว่าในบางครั้งนะครับ พวก PDF พวกนี้นะครับ ถ้ามันแปลออกมาไม่ได้สวยเหมือนที่เราต้องการเนี่ย ก็อาจจะมาแก้มือหน่อยนึง ก็ได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ถ้าผมบอกว่าอ่ะบางอันนะครับ ผมไม่ต้องการแล้วก็จะ clean บางอันด้วยเนี่ย ผมแก้ง่ายสุดก็มาคลิกขวา table ตรงนี้นะครับ ก็ convert เป็น range เลย ก็ตัดความสัมพันธ์ระหว่างตัวข้อมูลกับตัว connection ของ Power Query อันนี้เป็น range ปกติของ Excel จะลบจะ copy ยังไงก็ได้นะครับ เนี่ยมันก็จะถามเนี่ย permanently remove query definition เนี่ยโอเคไปเลยนะครับ คราวนี้อันนี้ก็เป็นข้อมูลแบบที่ไม่ไปลิงก์กับใครข้างนอกนะครับ ผมบอกแถวนี้ไม่เอานะครับ ก็ลบไปได้แบบปกติ พวกนี้ไม่เอานะฮะ แล้วตรงนี้แอลกอฮอล์ special note ตรงนี้เอาลบ คอลัมน์นี้สมมติผมบอกว่าอันนี้ผมก็ไม่สนใจผมก็ลบนะครับ จะเก็บจะลบคอลัมน์ไหนก็ได้ นะแล้วตัวชีตอื่นๆพวกนี้นะครับ เนื่องจากเราไม่ได้ลิงก์แล้ว append ตรงนี้เป็นอิสระกับตัวอื่นเนี่ย ผมก็มาคลิกพวกนี้ แล้วก็ delete ได้เลยนะฮะ แบบนี้ นะครับเราได้อันนี้มาแล้วเราก็เซฟตัวนี้ไปนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคการรวมตารางหลาย ๆ ตารางที่อยู่ในไฟล์ PDF เข้ามาเป็นตารางเดียวใน Excel นั่นเอง เอาละครับสำหรับตัวอย่างเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ